หลังเกิดกระแสแบน ลาซาด้า และปิดบัญชีการใช้งาน เพราะไม่พอใจที่มีการทำคลิปวิดีโอโปรโมทแคมเปญลดราคาสินค้าที่มีเนื้อหาล้อเลียนเบื้องสูง อย่างไรก็ตามพบว่ามีการถ่วงเวลาไม่ให้ปิดบัญชี เนื่องจากผู้ที่จะปิดบัญชีการเป็นลูกค้าแอปพลิเคชัน ลาซาด้า ไม่สามารถปิดบัญชีได้ โดยระบบของแอปพลิเคชัน ลาซาด้า ประเทศไทยได้แจ้งว่า ลาซาด้า ขอเรียนให้ทราบว่าการดำเนินการเกี่ยวกับบัญชีสมาชิกนั้นทำได้เพียงการระงับการเข้าใช้งาน ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้อย่างถาวร ทางเราขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วย สร้างความไม่พอใจแก่ลูกค้าเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากการที่ลูกค้าแห่เลิกใช้บริการแอป ลาซาด้า แล้วนั้น ในส่วนของผู้ประกอบการอีกหลายรายที่เปลี่ยนช่องทางในการขายสินค้าไปยังช่องทางออนไลน์ของเจ้าอื่นแทน โดยพบว่าร้านดอยตุงได้ปรับเปลี่ยนช่องทางการขายสินค้าดังนี้เพจ Facebook ดอยตุงคลับได้โพสต์ข้อความแจ้งลูกค้าว่า ขณะนี้ดอยตุงอยู่ระหว่างทบทวนช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ท่านสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ดอยตุงได้ที่ shop.doitung.com และเป็นที่ชัดเจนว่ามีการยกเลิกการขายสินค้าออนไลน์กับทาง ลาซาด้า เป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่แบรนด์ดอยคำได้มีการทบทวนการขายสินค้าออนไลน์ด้วยเช่นกัน โดยแจ้งลูกค้าผ่านทางเพจว่า ดอยคำขอแจ้งปิดระบบเพื่อปรับปรุงร้านค้า ท่านสามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ที่ ซึ่งพบว่ามีการยกเลิกทาง ลาซาด้า ไปอีกแบรนด์ นอกจากนี้โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาขอแจ้งปิดระบบเพื่อปรับปรุงระบบจำหน่าย โดยมีการยกเลิกการขายสินค้าออนไลน์กับทาง ลาซาด้า เช่นกัน ขณะเดียวกันพบว่ามีเจ้าของร้านแห่งหนึ่งที่ใช้บริการขายสินค้าใน ลาซาด้า ได้เผยว่าวันนี้ขายได้ 8 ออเดอร์เองแรงมากๆ ยอดตกหนี้บ้านยังเป็นอีกล้าน เครียดมากๆ เป็นเพราะสลิ่มแท้ๆ ล่าสุดนายพงษ์พรหมยามรัตน์รองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่า เครือข่ายผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ Data 2 วันนี้เราลองสังเกตอะไรบางอย่างดูจากวิธีการทำตลาดด้วยการบูลลี่คนอื่น เอาตรงๆที่สังคมไทยกำลังพยายามจะบอยคอตการบูลลี่คนพิการด้วยการไม่อุดหนุนการซื้อบนแพลตฟอร์มหนึ่ง ผมตอบเลยว่าเขาไม่กระทบครับ เน้นไม่กระทบเลย แถมมียอดเพิ่มขึ้นบ้างด้วยซ้ำ แถมบริษัทสินค้าที่พยายามประท้วงด้วยการถอนตัวออกจากแพลตฟอร์มนั้น ต่างโดนทัวร์ลงอย่างทั่วหน้า เราตามกลุ่มฐานลูกค้านี้ไป คนพวกนี้ทำอะไรคิดอะไร จนพบว่า norm ของคนกลุ่มนี้คิดกันว่าเอาความพิการมาเล่นตลกไม่เห็นเป็นอะไร มันก็แค่ตลก สังคมแม่งคิดมาก นี่คือสิทธิ์ของกูของสังคมกู มึงอย่าเสือก ผมเก็บตัวอย่าง Data ไว้เยอะเหมือนกัน แล้วที่สะดุดอีกเรื่องหนึ่ง คนกลุ่มนี้คาบเกี่ยวกับกลุ่มคนที่เคยมาถล่มเพจผมจนโดน Facebook ระงับการใช้ไปช่วงหนึ่ง เขามีการกดไลค์เพจคล้ายๆกันหมด คาบเกี่ยวกับการกดไลค์การทำตลาดแนวเปิดนมดราม่าขายตัวไปจนถึงพนันบอล ที่น่าห่วงคือเราพบว่าคนกลุ่มนี้มีหลายล้านคน เราพบคำว่าสิทธิ์ของกู เงินของกู ปัญญาอ่อน ประเทศจุดจุดจุดนัดจุดจุดจุดเกลียดเจ้าคนจน กระจอกเยอะมาก กลุ่มนี้ไม่ได้เกลียดเจ้าครับ ต้องเห็นสมการก่อน กลุ่มนี้ racism ต่างหากเขามองว่าเจ้าเป็นอีกกลุ่มที่ควรบูลลี่ เพราะหมั่นไส้ คนพิการเป็นกลุ่มที่ควรบูลลี่ เพราะไร้ประโยชน์ คนจนเป็นกลุ่มที่ควรบูลลี่ เพราะต่ำ คนดีช่วยสังคมรักสิ่งแวดล้อมควรบูลลี่ เพราะโลกสวย เพื่อนๆหลายคนใน Facebook ผมมาจากสื่อและเอเจนซี่ที่ทำ Social Listening เหมือนผม ผมเชื่อว่าคุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นมันแปลว่าเราเกิดวิกฤตสังคม คนเหล่านี้อยู่ประเทศไหนก็จะสร้างปัญหา คำถามคืออะไรล่ะที่สร้างคนเหล่านี้หลักล้านคนขึ้นมาในสังคมไทย ผมว่าเขาไม่ผิดทั้ง 100% สื่อการศึกษาค่านิยม ขี้อวดขี้ดูถูก รัฐล้มเหลว สังคมล้มเหลว แล้วขอพูดตรงๆ คนที่บูลลี่คนพิการแล้วเอาเงินไปตบหัวคนพิการ นี่คือดูถูกยิ่งกว่าดูถูก ด้านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานข่าวกรองแห่งชาติโพสต์ระบุว่า แอปเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์ยังมีอีกหลายเจ้า ทำไมพวกเราถึงจะต้องทนสนับสนุนแอปที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมที่ตนเองทำมาหารับประทานอยู่ รูปภาพที่ถูกนำมาเผยแพร่นั้นแสดงออกอย่างชัดเจน 2 ประการคือ 1. จงใจจะพาดพิงต่อบุคคลในสถาบันด้วยการแสดงเครื่องแต่งกายและกิริยาท่าทาง ซึ่งถ้านำสืบผ่านประชาชนทั่วไปว่า รูปดังกล่าวดูแล้วคิดถึงใคร จะได้คำตอบที่สามารถนำไปดำเนินงานทางกฎหมายได้ 2. การกระทำดังกล่าวมุ่งหมายที่จะใช้ความพิการทางร่างกาย มาสื่อให้คนทั่วไปเข้าใจถึงตัวบุคคล โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนทั้งประเทศ รวมไปถึงสิทธิของผู้ป่วยทั่วๆไป ซึ่งถือว่าเป็นการรังแกและละเมิดสิทธิมนุษยธรรมอย่างน่าละอาย ที่ไม่มีใครเขาทำกัน ถ้าไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง กรณีบริษัท ลาซาด้า ไม่รับผิดชอบ อ้างว่าไม่รู้เห็นกับเรื่องนี้ ทั้งที่ยอมให้กระทำในนามของบริษัท ซึ่งตามปกติแล้วบริษัทต้องการตรวจสอบก่อนเป็นเรื่องที่ทราบกันทั่วไป ถ้าตรวจสอบแล้วเห็นว่าไม่ถูกต้องก็ควรที่จะต้องส่งไปให้เอเจนซี่แก้ไขใหม่ด้วย ดังนั้นจะเป็นไปได้ไหมที่เรื่องนี้จะผ่านการตรวจสอบจากบริษัทมาแล้ว ในกรณีที่มีการเผยแพร่ก่อนที่บริษัทจะตรวจสอบ บริษัทก็ควรจะทำการฟ้องเอเจนซี่ไปก่อนสิครับ การออกมาบอกว่าบริษัทไม่ได้ทำไม่รู้ไม่มีเจตนาแบบนั้นไม่ได้ทำให้บริษัทพ้นจากความผิดนี้ไปได้หรอกครับ กรรมการบริหารบริษัทส่วนหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาติก็ฝากให้สถานทูตของบุคคลเหล่านั้นไปช่วยดูแลด้วยครับ